สวัสดีค่ะ อยู่กับเมเปิลจากช่อง Maple Story นะคะ ช่วงนี้เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนๆทักกันเยอะมากเลยไปทำอะไรมาทำไมผิวหน้าดูดีขึ้น รู้สึกว่าผิวแบบเนียนขึ้นไปเข้าคอร์สที่ไหนมาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ได้ไปเลยนะจ๊ะ มีเคล็ดลับนิดนึงเลย นี่เลยก็คือเซตนี้ที่อยู่ตรงหน้าจากแบรนด์ของเลอเทียนะคะเมเปิลก็ใช้มาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้วค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะคะแล้วก็เขาเฟ้นหาสารสกัดที่ดีจากหลากหลายประเทศมากว่า 20 ชนิดเลยค่ะทุกคน แบรนด์นี้ทางแบรนด์เขาการันตีมาด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดใครใช้แล้วแพ้ยินดีคืนเงินนะคือมั่นใจเลยว่าใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเซตนี้กันบ้างว่าเมเปิลใช้อะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยกับการดูแลทำความสะอาดผิวหน้าที่ดีก็คือเราแต่งหน้าบ่อยใช่ไหมเราก็ต้องทำความสะอาดผิวหน้าที่ดี ถ้าทำความสะอาดผิวหน้าไม่ดีเนี่ยแน่นอนสิวก็ต้องมาเยือนด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะใช้ Lethea Moisturizing and Whitening Soap ก็คือเป็นสบู่นะคะทุกคนก็จะช่วยในเรื่องของทำความสะอาดผิวหน้าขจัดพวกสิ่งตกค้างต่างๆนะคะ แล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวด้วย ก็ล้างหน้าทำความสะอาดได้เลย จะมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันปาล์มนะคะ เวลาล้างไปแล้วเนี่ยผิวเราจะไม่แห้งตึงทำให้ผิวยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยขจัดความหมองคล้ำจากการที่ผิวของเราดำแดดมาด้วยนะคะ นี่เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ 2 เลยค่ะ เราก็จะมาใช้เซรั่มเป็น Lethea Skincare Treatment Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นแต่ว่าซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะมีสารสกัดหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น shea butter ทำให้ผิวยืดหยุ่นนะคะลดปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆ แล้วก็เติมร่อง ริ้วรอยต่างๆ ความเหี่ยวความแก่ความหย่อนคล้อยต่างๆ ตีนกา หรือช่วงนี้รู้สึกว่าสาวๆเริ่มมีริ้วรอยที่หน้าผากแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น และก็แน่นอนค่ะยังมีส่วนผสมสารสกัดนะคะ ที่เรียกว่าแบเบอรี่ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับเซรั่มและถ้าเป็นกลางวันค่ะเพื่อนๆยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะ นี่เลยก็จะเป็นเลอเทียนะคะ BB Whitening Day Cream UV Foundation SPF 50 PA บวกบวกบวกก็คือทาตัวนี้แล้วก่อนออกจากบ้าน เราไม่ต้องทากันแดดแล้วนะคะ จะช่วยปรับสีผิวให้สว่างขึ้น1เฉดด้วยกันแบบโดยที่ผิวของเราเนี่ยจะไม่วอกไม่ลอยแล้วก็ไม่เป็นคราบในระหว่างวัน แต่ตัวนี้ชอบมากนะ คือทาแล้วรู้สึกว่าผิวหน้าดูแบบเด้งดีอันนี้คือเนื้อครีม นะคะ เวลาจะทาก็ทาได้เลย แบบนี้ ถ้าทาตัวนี้ออกจากบ้านเราก็ไม่ต้องทากันแดด แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนทำให้ผิวยืดหยุ่นแล้วก็มีวิตามินซีนะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เหมือนกับเป็นเกราะป้องกันผิวของเราก่อนที่เราจะไปเจอมลภาวะ แล้วก็พวกแสงแดดแรงๆข้างนอก เห็นไหมพอทาไปข้างนี้ทานะ รู้สึกว่าขาวขึ้นดูเนียนขึ้นแล้วไม่วอกไม่ลอย texture ไม่เหนียว ชอบนะ กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ตอนกลางวัน เขาจะเขียนไว้อยู่ที่กระปุกอยู่แล้วนะคะเป็น day cream พอกลับบ้านมาล้างหน้าทำความสะอาดด้วยสบู่จากเลอเทียแล้วใช้ตัวเซรั่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาใช้ night cream กันนะคะ night cream ก็จะมีสารสกัดของ retinol ด้วยที่จะช่วยเขาเรียกว่าป้องกันพวกปัญหาสิวอุดตันต่างๆมีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวเวลาใช้ไป texture พอตื่นนอนมาผิวเราจะแบบนุ่มเหมือนกำมะหยี่อ่ะเพื่อนๆเคยแบบมีเสื้อผ้าแบบกำมะหยี่ไหมมันจะนุ่มๆอย่างนั้นผิวหน้าจะดูนุ่มเด้งนะคะแล้วก็ช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวให้เร็วมากยิ่งขึ้นถึง2เท่าลดปัญหาเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆเนื้อครีมจะเป็นออกแนวแบบสีครีมๆเหลืองๆนะคะทาไปเกลี่ยง่ายมากแบบนี้ ก็ทำให้ผิวหน้าสว่างกระจ่างใส นะคะตัวนี้จริงๆถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เป็นไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะคะนี่ก็คือเซตของ Maple เลยฉะนั้นใครที่บอกว่าสนใจ นะคะอยากจะดูแลผิวหน้าของเราให้ห่างไกลฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าอยากจะให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยเซตนี้แนะนำเลยจากแบรนด์ของเลอเทียนะคะใครสนใจเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมดูแลสุขภาพผิวหน้ากันด้วยนะคะทุกคนไปละ บ๊ายบายค่ะ